ภาพล่าสุด นิด อรพรรณ ฉายา นางเอกฟันกระต่ายในวัย ห้าสิบห้า ปี นิด อรพรรณ พานทอง นางเอกหน้าตาน่ารัก มีเอกลักษณ์ฟันกระต่าย ในช่วงยุค แปดสิบ เล่นละครและภาพยนตร์มากมาย โด่งดังมีชื่อเสียงในฐานะนางเอก ตัวอย่างผลงานที่สร้างชื่อได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง เธอกับฉัน และผลงานภาพยนตร์ที่ดังๆมากนั่นก็คือ วันวานยังหวานอยู่ นอกจากนี้ยังเคยแสดงและยังมีบทบาทในฐานะนางแบบนิตยสารวัยรุ่น ภายหลังจากอยู่ในวงการบันเทิงอย่างยาวนาน ก็ได้เริ่มชีวิตครอบครัวกับสราวุธ วัชพล เจ้าของและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ช่วงเวลานี้เองที่เธอได้ยุติบทบาทในวงการบันเทิง และหันเหไปอยู่เบื้องหลังเป็นผู้ผลิต และก่อตั้งบริษัทโพลีพลัส ที่รับผลิตรายการดังๆมากมายกว่า สามสิบเจ็ด ปี ที่โลดแล่นในวงการบันเทิง นิด อรพรรณยังคงความสวยไว้อย่างยาวนาน กับฉายานางเอกฟันกระต่าย ที่ใครๆก็ต้องพากันชื่นชอบในการแสดงของเธอ รวมถึงความน่ารักสดใสในวันวาน อรวรรณ พานทองเข้าสู่วงการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากการชักนำของสุภักษร โดยเล่นภาพยนตร์สั้นสำหรับประกวดทางโทรทัศน์ เรื่อง เธอกับฉัน อาจารย์อ้วนสติเฟื่อง วันวานยังหวานอยู่ และวันนี้ยังมีเธอ จากนั้นนิด อรพรรณก็หันมาเล่นละครโทรทัศน์อีกหลายเรื่อง และเป็นนางแบบถ่ายแฟชั่นในนิตยสารวัยรุ่น ภายหลังอรพรรณ พานทองสมรสกับสราวุธ วัชรพล เจ้าของและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เธอนั้นได้ออกจากวงการแสดงและผันไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ก่อตั้งบริษัทโพลีพลัส ผู้จัดรายการโทรทัศน์ และละครโทรทัศน์ นิด อรพรรณดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทโพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ และมีบริษัทในเครือครอบคลุม ตั้งแต่ธุรกิจ พี อาร์ จัดงานอีเวนต์ Organize ในนามโพลีพลัส